สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผม มื้อนี้นะครับได้มีโอกาสตามเจ๊แดงมาเนาะพี่น้องนะครับมาหา FC ของเจ๊แดงเพิ่นโทรให้เจ๊แดงมาเอาข้าวไปกินพี่น้องนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่า FC ของเจ๊แดงคนนี้นะครับพี่น้องคุณป้าหรือคุณยายนี่ล่ะนะครับเพิ่นถือเลขดูๆนะครับผมนี่ครับมาครับเดือนสกาวพร้อมนะครับผม แล้วก็เจ๊แดงอยู่ไสล่ะ ย่างเขามาก่อนดอลล่านะครับดอลล่ากำลังหาหม่องจอดรถอยู่ข้างนอกนี่ครับเจ๊แดงเอาเพิ่นมากินข้าวกันนะครับผม นะครับกินข้าวกัน ครับนี่ครับเป็นบักพร้าวพี่น้องนะครับ ที่คุณยายเพิ่นได้โทรมาได้โทรหาเจ๊แดงนะพี่น้องเนาะนะครับให้มาเอาบักพร้าวไปกินว่าซั่น เดี๋ยวเราสิรอเบิ่งนะครับว่าคุณยายเพิ่นสิมีแนวทางตัวเลข ให้เบิ่งนะครับ สิเป็นเลขอิหยังนะครับเลขฝันหรือเลขสูตรคำนวณเท่านั้นล่ะนะครับผม รอจักคราวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับจั่งสอบถามคุณยายเพิ่นเบิ่งนะครับผม ครับหลังจากที่กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วนะครับพี่น้องคุณยายเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังนะครับ ขออนุญาตบันทึกคลิปเพิ่นนะครับเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นว่าฟังแต่เสียงก็พอนะครับผมเพิ่นได้ตัวเลขมาแบบใดนะครับเฮาสิมาเบิ่งมาชมมาฟังไปนำกันนะครับพี่น้องเพราะว่าคุณยายเพิ่นน่ะเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วนะครับผมบ่เสียเวลาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเลยนะครับผม
อันงวดก่อนนั่นเขาฝันว่าแหวนเขาตก
ครับ
บาดนี้เราเอาขึ้นมาแล้ว มันเราเป็นเลข6กับเลข0อยู่นั่น อยู่ในแหวนนั่น
อ๋อ ครับผม
เขาเลยว่าแม่บ่ซื้อนำหนูหว่าว่าซั่น แม่ว่าโอ๊ยแม่คือบ่มัก06แต่ 60 ก็เลยบ่ซื้อ
ครับ ครับ ครับ
ไปซื้อ0770บาทออกมา
อ๋อ
มันได้70,000
ป๊าด
ได้ 70,000
บาท
คนที่เพิ่นฝันคิ้วนี่บ่
ป๊าด
ผู้เขาฝันคิวมันฝันคิว09มันก็ฝันคิว
ครับคุณยาย ครับ ครับ
มันก็บอกแม่แม่ก็ได้ 40,000 09นั่น
อ๋อ
บาดนี้งวดนี้มันเลยว่าแม่หนูฝันอีกแล้วเด้ว่าซั่น
ครับ
อันฝันว่า อันเห็นบ้านเลขที่เก่าว่าซั่น
ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่70
70บ่ครับ
เท่านั้นตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยบ่ครับคุณแม่
แม่น
แล้วคนที่เพิ่น
ความฝันมันบ่หลายดอก
ครับผม แล้วเพิ่นอยู่บ้านไหนครับคุณแม่
อยู่บ้านหนองสำปา
อ๋อ
เขาเป็นผู้ขายเลขให้เฮา
อืม
แปลว่าเขาอยากให้เฮาถือมันขายแซกแล้วมันอยากให้เฮาถือจังซี่นะ
ครับ ครับ
มันก็ว่าคันมีตัวใดมันก็ว่าแม่แม่ ซื้อบ่ซื้อนำหนูบ่อิหยังก็ว่าไป
อืมแปลว่าเพิ่นถูกดู๋บ่ครับคุณยาย
ถูกซุงวด
ป๊าด
แม่ก็ถูกนำมันซุงวด
ป๊าด
มีงวดนี่ล่ะมันลังเลมันแบบ เข้ามาอยู่ มันผวานะ
ครับผม
มันก็
จิตบ่นิ่ง
จิตบ่นิ่ง
งวดที่ว่าเพิ่นให้มา06นี่คุณแม่ซื้อ07นี่เนาะครับเนาะ
เฮาซื้อ
ที่ว่า
หรือบ่มักหก
อ๋อ
07บ่มักหกเว้าง่ายๆก็เลยเขาเลยได้บาทออกมาเขียวได้หลายปานใดได้70,000ป๊า
ครับอืมครับผม ครับ
ด
ป๊าดดวงไผดวงมันอีหลีตัวนี้ครับคุณแม่
โอ้อันนี้มันหลอดแล้วมัน
มีหลอดเอ้ยมีน้ำอยู่ได้ไหม
ครับ
มีแต่ก็ต้องบ่หวาน
เบิ่ง ซิมเบิ่ง
ครับ
เอาใส่แก้วเบิ่งก่อน
ใส่ตุ้มหลังใส่แก้วนี่ก็ได้
ครับผม
กินน้ำมะพร้าวอ่อน
มากินน้ำบักพร้าวครับพี่น้อง
เอิ้นมากินคักๆนี่ล่ะคือฮอด
ครับ
โอ้ย
ให้แม่สาวเพิ่น
<laughs> FC ของเจ๊แดงนะครับพี่น้อง
โอ้ยอันนี้มันสุกมันกินบ่ได้มันเป็นอันนี้
แม่สาวเพิ่นอยู่ อุดร
ครับ
เพิ่นถูกเลขทุกงวด
อ๋อนะครับผม
ถูกเลขทุกงวด
ครับนี่ครับเจ๊แดงแต่ว่าบ่ได้ถ่ายหน้าคุณยายเด้อครับ
ก็ ถูก 09 ก็ได้40,000อยู่
ครับ
บัดนี้ก็มาอั่นต่อมามันอิหยังเนาะ
09 ได้40,000
ครับ
จ้ะ แล้วก็มาอั่น
เทลงไป
งวดที่สองมามันหยังก็ก่อน21นี่นะก่อน 12
ไอ้
สุ
19กับ58
เออ 58ก็ได้30,000
ครับ ครับป๊าด
ถูกทุกงวด
แม่อยู่นี่คุ้ม
งวด 58น่ะเพิ่นฝัน ได้ลงคลิปบ่ฮึแม่ฮึ
ฝันกันนะ บ่ได้ลง
บ่ได้ลงคลิปเนาะ
ครับ
ฝัน
แม่จับปลา
ฝันว่าตาอยู่เรือนนี่ล่ะมาบอก
ครับ
ว่าอั่น ยายคันเขาเอาปืนมาไว้ให้อั่นเอาไว้แหน่เด้อว่าซั่น บาดนี้คราวเดียวเขาเอามาอีหลี
อืม
คือฝันอยู่คืออยู่เรือนหลังนี้นี่ล่ะ
ครับ
เขาเอามาอีหลีบาดนี้แต่ บาดนี้อั่น ผู้ฮักผู้แพงเพิ่นล่ะเขาเจ้าก็เสียนำกันแล้วล่ะตายนำกันแล้วพ่อตู่กับมี
ครับ ครับ
ปืนมันยาวคานี่แหละเพิ่นละมาลูบเดี๋ยวนี้ซาให้กูซากูมักมางามแท้
ครับ
โอ้ยบ่แล้วพ่อตู้ตางวนเพิ่นมักว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเลยว่าเออก็ซั่นกูสิเอาลูกมันออกให้เด้อว่าซั่น คันกูย้านมันลักลั่นใส่มึง
อืมครับ
เพิ่นก็เลยมาเอา ปลดลูกมันออก แม่ก็เลยซื้อตีใส่8558โลด
ป๊าดได้หลายปานใดครับคุณยาย
โอ้ย ได้
แสนบ่
โอ้ยได้30,000แม่บ่กล้าเล่นอย่างเก่งก็50,000
บ่ครับ ครับผม
อยู่ส่ำนี้ล่ะ
ครับ
เว้าพื้นแต่กี้นี่
งวด
แล้วบัดนี้งวดนี้เนาะครับเนาะ
58กับ 09
งวดนี้คนที่เพิ่นเอามาให้เนี่ยเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่มื้อใดครับคุณแม่
70 แต่ต่องวด
70 ตัวเดียว ตั้งแต่ต่องวดเลยบ่ครับ
ถ้าเพิ่นฝันต่องวดนี่คิ้วโลด
อ๋อนะครับผม
คันเขาเจ้า
เพิ่นได้เว้าความฝันให้ฟังว่าจั่งใดแหน่เกาะครับทบทวนอีกรอบหนึ่ง
อันว่า ฝันเห็นบ้านเลขที่เก่า
ครับ
ได้มาอั่น เดี๋ยวนี้ก็สร้างใหม่แล้วล่ะแต่มันเป็นเลขที่ก็อันเก่านั่นล่ะบ้านเลขที่ก็ดี
ครับผม
ฝันไปไหนก็บ่ได้สอมันคัก
ครับผม
ก็
อ๋อ
เรามาจำเอาควบตั้งแต่ว่า 70 บ้าน
อ๋อจำเอาแต่ว่าเพิ่นบอกตัวเลขว่า 70เนาะ
โอ
ตัวเลขว่า
้
ครับคุณแม่เนาะ
70ตัวเดียว
ตรงกันกับข้อยซื้อมาเดี๋ยว
กัน
ป๊าด
นี้ลอตเตอรี่แม่
ว่า
นะครับผมตรง
เพราะว่า
ข้อยก็ซื้อไว้หลาย
กับของเจ๊แดงเลย
เว้าหลายดังบ่มีหม้องซื้อ
ครับ <laughs> สิบ่ดังอีกซะบ่บัดนี้
มันสิมีหม้องซื้ออยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้บอกมันล็อกไว้ให้อยู่มันเป็นผู้ขาย
ครับผม
มันขาย
70ตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
ครับผม
70ตัวเดียว
งวดก่อนเพิ่นก็ 06ตัวเดียวเนาะ
อ๋อนะครับ 70
06อยู่แหวนมีเลข6กับเลข0มันมีได้จั่งใด
อืม
ครับเพิ่น
แม่ก็เถียงเขาบาดนี้
ครับ
เออ
เถียงว่าซอยนี่เบิ่งว่าดูนี่มันเป็น9จุด
เออ
เป็น9.6เด้
เออ
แม่นบ่
แม่น
ซอยทุกเส้นนี่ 9.6
ซอย เออราคาไอ้ทอง
อันเออ 9 96.5
9จุด เออ 96.5
ครับ
กับมันสิมีทอง99อีกอันหนึ่ง
ครับ
แม่น
บาดนี้ก็ได้เถียงมัน
ครับ
อืม
เพราะว่าเถียงหยังติ
ไปตีไปหลายแม่น่ะ
เฮาดึงใส่96 <laughs> ดึง
ครับ <laughs>
<laughs> ดึงใส่เลขเจ้าของ
ใส่ 69เฮา
เว้าให้เขาเลขเจ้าของ
ดึงเขาเลขเจ้าของมา
อืม
ครับ
ทองมันก็69ตัว
96 69 นี่ครับ
อันเขียวว่าซั่นบ่ที่แม่มันมีเลข60ว่าซั่นอยู่แหวนว่าซั่นมันมีเลข60
อืม
ครับ
มันมีได้จังไหนวะเขียวซั่นเนาะเลยเถียงกันกับมัน
ป๊าดเป็นดวงของเพิ่
อืม
โอ้กูสิเอา
นอีหลีเนาะ
อืม
9669พุ่นดอกว่าซั่น
เออ
กูบ่เอาดอก
มักใส่เลขเจ้าของเลย
เออกูบ่เอาดอก06กูบ่มัก
เอา
นะครับผม
วันนี้ก็6
บาดนี้ 70 ตัวเดียวของมัน
70ตัวเดียวเนาะ 70 ตัวเดียว
ครับผม ครับเอาพิจารณาเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง
แล้วล่ะว่านี่
นะครับผม คุณยายเพิ่นได้เว้าให้ฟังนะครับผม
โอ้อันหัวมันเอาลงแล้วแม่นบ่
ฟันต้นบักพร้าว
ครับ ครับผมตามที่คุณยายเพิ่นเว้าในคลิปเนาะพี่น้องนะครับเป็นแนวทางเกี่ยวกับความฝันนะครับแต่บ่แม่นความฝันของคุณยายเด้อพี่น้องนะครับเป็นความฝันของน่าสิเป็นหลานคุณยายนะครับเพิ่นมาเว้าให้ฟังนะครับเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วนะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถูกแต่คุณยายบ่ถูกนำเนาะพี่น้องเพราะว่าคุณยายเพิ่นบ่มักตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังนั่นล่ะครับผมครับจั่งใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเด้อพี่น้องตัวเดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับ07นะครับผม ตรงกันกับเลขเจ๊แดงเลยพี่น้องนะครับดอลลาร์ก็ได้ลงคลิปเจ๊แดงไปแล้วนะครับเจ๊แดงได้เลือกลอตเตอรี่0770นะครับ3773 3003เด้อพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับผมว่าตัวเลขของคุณยายก็บ่หลายตัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ